สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับงานผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครครับ ซึ่งเราได้นำเอาผลงานที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้และก็พัฒนา แล้วก็เป็นงานวิจัยที่พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับชุมชนนะครับ ซึ่ง ผลงานในวันนี้นะครับ ก็จะให้ทาง คุณ ชลาลัยเง่าน้อยนะครับ ได้เป็นผู้อธิบายนะครับว่า ผลงานที่อยู่ข้างหน้านี้คืออะไรนะครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผลงานที่ท่านเห็นนี่นะคะ ก็คือผลงานของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรนำพลพิพัฒน์ไพบูลย์นะคะ เป็นท่านอาจารย์ประจำสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะคะ ซึ่งท่านได้ทำการวิจัยแล้วก็ประดิษฐ์คิดค้นนะคะ เครื่องกลั่นนะคะ ภายใต้โรงงานต้นแบบโรงงานกลั่นน้ำมันหอมระเหย เชิงพาณิชย์ต้นแบบนะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะ ซึ่งเครื่องที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ จะเป็นเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องโมเดลนะคะที่ย่อส่วนนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ซึ่ง โมเดลตัวนี้นะคะจะสามารถกลั่นวัตถุดิบนะคะที่มีตั้งแต่ ขนาดไม่เกิน ยี่สิบ กิโลนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ได้นะคะ หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการกลั่นนะคะ จากโรงงานต้นแบบของเรานะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้นั้นนะคะจะเป็น essential oil นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีการผสมแอลกอฮอล์ไม่มีการผสมน้ำใดๆโดย ทั้งสิ้นเลยนะคะ ถือว่า เป็น ในสกลนครเราก็ถือว่าเป็นแห่งแรกนะคะ แล้วก็แห่งเดียวนะคะ ในเรื่องของการกลั่นน้ำมันหอมระเหย
ตัวนี้เป็นเป็นน้ำมันหอมระเหยคุณภาพสูงเกรดคุณภาพสูงเหมาะสำหรับการใช้ประโยชน์ทางด้านไหน
ถูกต้องค่ะ แล้วแต่วัตถุดิบนะคะ อย่างเช่น สิ่งที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นตะไคร้บ้านนะคะ ซึ่งตะไคร้บ้านเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่เรารู้กันว่าในเรื่องของการไล่ยุงนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของอโรมาด้วย และทีนี้นะคะยังจะเป็นส่วนผสมในเรื่องของการทำน้ำยาไล่ยุงนะคะ ซึ่งในส่วนของราชมงคลของเรานะคะ ก็คือเป็นการผลิตวัตถุดิบต้นน้ำเพื่อที่จะไปให้กับ กลุ่มหรือว่าผู้ที่มีความสนใจหรือว่ามีความประสงค์ที่จะพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทาง โรงงานต้นแบบของเราเนี่ยคะได้ทำการกลั่นน้ำมันออกมานะคะ มีทั้งหมดตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบแปด ชนิดนะคะค่ะ ซึ่งซึ่งนอกจากนั้นนะคะ ในเรื่องของการกลั่นวัตถุดิบนั้นก็คือแล้วแต่แล้วแต่กลุ่มหรือก็ว่าแล้วแต่วัตถุดิบที่เรามีนะคะ ที่จะสามารถกลั่นได้ ซึ่งตามที่โรงงานกลั่นของเรานะคะ ซึ่งตัวที่เป็น เครื่องเครื่องที่เป็นเครื่องต้นแบบนะคะสามารถที่จะกลั่นในวัตถุดิบที่มีขนาดห้าร้อยกิโลกรัมขึ้นไปนะคะค่ะ
นี่ก็คือนี่ก็คือตัวอย่างของ สิบแปด ชนิดที่เราได้มีการกลั่นไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ ด้วยความที่เป็นเป็นระบบธุรกิจต้นแบบเนี่ยแสดงว่าสามารถที่จะจำหน่ายได้ด้วยนะครับแล้วทีนี้ถ้าหากว่ามีกลุ่มของเกษตรกรหรือว่ากลุ่มผู้ที่
ใช่ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนหรือผู้ประกอบการที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาขอแนะนำองค์ความรู้เหล่านี้ได้ไหมครับ
สามารถเข้ามาขอแนะนำองค์ความรู้ได้นะคะเพราะว่าซึ่ง เราจะเห็นได้ว่านะคะ มีหลายที่นะคะที่ทางมหาลัยของเรานะคะที่เข้าไปสนับสนุนในเรื่องของเครื่องกลั่นน้ำมันหอมระเหยนะคะเราเห็นได้ตามอย่างเช่นที่โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือสถานีอนามัยกุดแห่นะคะกุดบากนะคะเราก็เห็นว่าเป็นเครื่องของราชมงคลเรานะคะไปตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นนะคะแล้วก็ให้ทางกลุ่มแล้วก็ทางทางชุมชนนะคะเอาผลิตภัณฑ์สมุนไพรไปกลั่นส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นตะไคร้หอมนะคะค่ะ
ครับนี่ก็คือ ผลงานนะครับที่เกิดขึ้นจาก คณะนักวิจัยและก็คณาจารย์นะครับที่พัฒนาขึ้นมาแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนด้วยส่วนหนึ่งนะครับไปพัฒนา อุตสาหกรรมของ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็น วิสาหกิจชุมชนหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับซึ่งก็จะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องนะครับย้อนกลับไปถึงเกษตรกรผู้ที่จะผลิตวัตถุดิบเหล่านี้นะครับเอามาใช้ในการ แปรรูปให้เป็นน้ำมันหอมระเหยได้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับซึ่งเดี๋ยวทาง ฝ่ายเทคนิคก็จะได้ขึ้นช่องทางในการติดต่อได้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับข้อมูลของมหาวิทยาลัยครับขอบคุณครับ